สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาผัดมาม่ากิน ก่อนอื่นเราต้องลวกเส้นซะก่อนเลยครับ เนาะได้ห้ากระยะ ไม่ต้องถ่ายมันหน้ามันฮ้อนซะก่อนทิ่มลงไปแม่งเลย ให้ตายเถิดพระเจ้า มันจะอิ่มไหมเนี่ย ให้กินลายอยู่ แล้วเราก็เติมน้ำให้มันท่วมเลยนะครับท่านผู้ชม ตาหักยา เดี๋ยวเขาสิถ่ายให้มัน ลวกแล้วพุ่นแล้วครับตามนี้ครับ นี่ครับเขาก็ทำการลวกเส้นเรียบร้อยนะครับเขาก็สิมาใส่น้ำมันนะครับ นี่ครับ ผักชี พริกกระเทียมนะครับ ใส่น้ำมันเลยครับ ไม่ต้องใส่หลายนะครับน้ำมัน เอาใส่พอมัน บุติดกระทะซื่อๆนี่ วันนี้เขาจะมาผัดพริกกระเทียมนะครับ ใส่เลย ให้ตายเถอะพระเจ้ามันหอมอะไรขนาดนี้ เอากับสีเจียวเรื่อยๆจนมันหอมหมดแล้วครับยัง ใส่พวกเครื่องหมดแล้วครับ แล้วเขาก็ เอามาม่าใส่เลยนะครับ ใส่น้ำมันตื่มจังหน่อยนะครับ โอ้แสบตาดิ พอเขาผัดได้ที่แล้วเขาก็ ตอกไข่ใส่เลยนะครับ เขาก็ ใส่รสดีนะครับจักหน่อย น้ำซอสนะครับ เทใส่จักหน่อยนะครับเทใส่หลายอันนั้น มันเปลือง นะครับผงชูรส เราก็ต้องทำการคนไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับใส่แล้วครับผงชูรส
ใส่เป็นหนาเลย
เออหอมดิเอาใส่หอมลงไปเลยครับ จะได้กินแล้วครับพี่น้อง
เสร็จแล้วครับ
เอาครับเสร็จแล้วครับ
วิธีจัดการนี้
นี่ครับเขาก็ จัดจานเลยครับ สวยงามนะครับ
เสร็จแล้วครับบอกเลยวันนี้
เสร็จแล้วนะครับซ้ำนี้นะครับ ทีมครับอันนี้ ไอ้ตายเดี๋ยวพระเจ้ามันอร่อยอะไรขนาดนี้
Kick, kick up, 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 up.